ครับพบกับผู้บ่าวไทญ้อมักเลาะคือเก่าพี่น้อง วันนี้ไม่ได้พาไปเลาะนะครับ วันนี้จะพามาเปิดกล่องสุ่มครับ กล่องสุ่มจากพระมารดา พระมารดาส่งมาให้แต่ประเทศไทยนะครับ มาดูกันว่ากล่องสุ่มของเรามีอะไรบ้าง เราเริ่มเปิดเลยนะครับ เราสั่งกล่องสุ่มจากพระมารดานะครับ พระมารดา หรือว่าคุณแม่นั่นเองนะครับ มาดูกันว่ามีอะไรบ้างข้างในครับผม เทรน นี่น่าจะเป็นของเด็กเอ็นครับ เสื้อผ้าเด็กเอ็น เม็ดผักครับ เม็ดผัก ผักคะน้า โอ้โห ปลาแห้งครับ ปลาแห้ง น่าทานมากเลย ปลาแห้งครับ ปลาแห้งจากบ้านเรา โอ้ คือแตกแล้ววะ เขาเก็บเบิ่งดิ เขียดแห้งครับ เขียดแห้ง เขียดแห้งครับ นี่รองเท้าเด็กเอ็น เสื้อข้าวเปียกครับ เสื้อข้าวเปียก เสื้อข้าวเปียก เอาปีดิวะ โอ้ นี่ไง เสื้อผ้าเรา นี่ ทีเด็ดอยู่ตรงนี้ครับ ทีเด็ดของเรา เปครับ เป เอามานอนเว็น เฮ้ย เอาเปมานอนเว็นครับ เอาเปมานอนเว็น แล้วก็นี่ครับ อะไรเอ่ย เทรน เม็ดผัก แล้วก็หมากถั่วครับ ไอ้กระติบข้าวครับ ถั่วฝักยาว ไม่ถั่วฝักยาวครับ อยู่นี่ไม่มีขาย กระติบข้าวครับ อย่างสวยเลย โอ้เธอหวานเจี๊ยบ โอ้เธอหวานเจี๊ยบ กระติบข้าวน้อยครับ แล้วอันนี้ล่ะคืออะไร อะไรเอ่ย โอ้เธอหวานเจี๊ยบ ปลาแดกบอง ปลาแดกบองของพระบิดา ของพระมารดาครับ ปลาแดกบองของพระมารดาครับ โอ้โหครับ โอ้โหครับ ปลาแดกบองของพระมารดาครับ หอมมากเลย อื้อหือ อร่อยมากเลย แซ่บ ก็จะประมาณนี้ครับ กล่องสุ่มของพระมารดาผม เต็มเต็ม กล่องสุ่มของพระมารดาครับ อยากได้เราก็ต้องสั่งเอา ต่างบ้านต่างเมือง ต้องสั่งของจากพระมารดามาจากประเทศไทย ไม่มีอะไรมากมายครับ ไม่มีคลิปลงเฉยๆ บ๊ายบาย